เฮ้ยลุงไปไหน
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการที่นี่ปทุมธานีนะฮะ
ฟังนะเอ็ม
อะไร
เราไม่มีรายการที่นี่ปทุมที่นี่นนท์ที่นี่ฝั่งธนอะไรแล้ว
อ้าว
รวมเป็นรายการที่นี่จ้ะมันจะได้เป็น feel แบบว่าเราไปไหนเราก็จะได้กินทั้งหมด
อ๋อจะได้กินหลายที่ได้
ถ่ายเลย ใช่แล้ว
นี่มีแนะนำร้านนี้คือร้านเด็ดแถวปากเกร็ดคือตอนนี้กำลังฮิตแต่ไม่รู้ว่าจะฮิตสำหรับคนอื่นหรือเปล่าไปดูว่าเป็นอะไรและน่ากินขนาดไหน
มา เท่าไหร่ นี้มีใครรู้ป่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากมากินด้วย
มาทำงานแลกค่าตัวว่าเมา
เขาอยู่ในช่องเราแล้วในรายการ
บ้านนางงามขี้เมา
แบบอุ๊ย
อุ้ย
เอ็ม เฮ้ยไม่ใช่เพิ่งรู้ว่าตอนเย็นของกินเยอะมาก คนละร้านคนละร้าน เอ็มคนละร้านเอ็มคนละร้าน คนละร้าน เอ็มคนละร้าน เอาแล้วคนเริ่มมาร้องเนี่ยยังไม่5 โมง เริ่มมาร้องเนี่ยยังไม่5 โมงเลยอะ คือตอนนี้ให้น้องแกล้งเราไปถามเลยว่าเขามาไหมเขาบอกเขามาประมาณ5 โมงกว่าตอนนี้รอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> คนเยอะเรื่อยๆยังไม่ได้กินหมูเลย มีจริงปะมาแล้วทุกคนหันไปเลยหันไปเลย อ๋อเถอะเวลาหนม เย่โอ้โหอ้าว อ้าวลุงจะเล่นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปลากิมจะของอร่อยอ่ะ
ต้องทำใจนะคือ ถ้าเรามาเรา
ไม่แต่ดีนะ
ก็ต้องต่อคิวนะผมว่าแบบแต่ถ้าใครโทรมาสั่งแล้วก็จะได้ไป
แต่ต้องบอกว่าสั่งล่วงหน้า1 วันนะเลย
ใช่ต้องสั่งล่วงหน้า1 วัน
มึงว่ามันเหมาะกันกินเหล้า อุ้ย
เข้าใจแล้ว คือปกติอ่ะ มันจะต้องติดหวานค่ะคอหมูย่างอ่ะอันนี้คือไม่หวานเลยแล้วก็มีกลิ่นย่างอ่ะกลิ่นของถ่านอ่ะ ผัดมาโอ้โหแล้วหมูนุ่มมากจะบ้า อร่อยละ
ถุงนี้
อันนี้ครึ่งโลอะมาตรงนี้
อันนี้ครึ่งโล
อันนี้ถุงละครึ่งโล
ถุงละครึ่งโลเนี่ย
แล้วเลือกตรงไหนหรือปะคือเขากะให้กินที่บ้านเพราะมันไม่มีมงมีไม้แต่เราก็นี่ไง
มือเลยหมูย่าง
อุ้ย
อร่อยมาก
มึง โคตร
เป็นไง
จุ๋ยอะ อุ้ย
นี่เหรอ
อร่อย
อร่อยจริง
นี
หอมถ่าน่อ่ะ
รสชาติเป็น feel คล้ายกับข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าโรงเรียน feel นั้นแต่
ใช่ นี่จะพูดพอดีเลย
มันเป็นความคอหมูย่างไงมันนุ่มมันคนละแบบ
มันหอม แต่ถ้ากินกับจิ้ม
แต่รสเดียวกันเลย
ข้าวเหนียวเขาทำดีนะไม่ทำตลกไม่แกะไม่อะไรด้วยนะมันกำลังดีเลย
นี่ขออนุญาตเลอะเทอะแป๊บนึงนะ
ครึ่งโลเท่าไหร่ ขีดละ50ถูกปะ
ครึ่งโล250
ครึ่งโล 250
เนี่ยถุงแล้ว250ถามว่า
นี่ว่าถูก
ข้าวหมูย่างอะเดี๋ยวมึงเขาหมักมาแล้วเขาย่างมาแล้วอะ
ปกติจานละ 100ไม่กี่ชิ้นเอง10 กว่าชิ้นน่ะอันนี้คือเยอะนะ
อร่อยมากเลย
หมดเถอะ
แต่แนะนำว่า มาต่อร้าน รีวิวร้านคนจะเยอะเงี้ยอยากให้ทุกคนใจเย็นกันเพราะว่ามันต้องมีการรอต้องมีการทำยิ่งเป็นอะไรที่เป็นต้องย่างต้องอะไรเงี้ยใจเย็นกัน
ส่วนมากเอาจริงคนใจร้อนก็
ใจเย็นมันรอกันได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันรอกันได้ใจเย็น
ใช่ ต่
นะลองดู
อแถวดีกว่า
ลองตอนนี้เรารีแล้วเราไม่มีที่นี่แล้วเราไม่มีที่นี่อะไรนะ
ไม่มีที่นี่ปทุมไม่มีที่นี่ปากเกร็ดไม่มีที่นี่ปิ่นเกล้า
แต่เราเป็นที่นี่
ที่นี่รวม
เฉยๆที่ไหนก็ได้ที่อร่อย
ก็ที่นี่อ่ะว่าที่นี่ อาจจะไป ที่นู่นก็ได้แต่ว่าเราอยู่ที่นี่
ใช่ ใครอยู่แถวนนท์แถวปทุมแถวกรุงเทพอะไรบอกได้หมดหรือว่าสปอนอยากเข้าว่าที่ไหนก็ลองบอกดู
อันนี้ตัวแทนพระปล่อยก่อนเพราะว่าพระปล่อยบวชอยู่แต่ตอนนี้
ทีนี้แหละแพ็ค2แพ็ค3
เอามานี่
หรือใครดูเราแล้ว
นะฮะ
มาคอมเมนต์ด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยเหมือนเราไหม
มึงดูนี่3ถุงโลครึ่งจะบ้า เอาหมูย่างโลครึ่ง